ก็โทมะเนี่ยเป็นตัวละครสี่ดาวตัวแรกที่ผมเอาเวลขึ้น เก้าสิบ นะ แล้วก็ ซี หก ด้วย ก็คือตอนนั้นนะตอนที่มันออกมาใหม่ๆอ่ะผมไม่มีจงหลี ถ้าผมต้องการตัวโล่ดีๆให้กับน้องฮูเถา ผมก็เลยบิวโทมะ เออ แบบบิวสุดเลย แบบว่าก็สุ่มจน ซี หก เอาขึ้นเวล เก้าสิบ จนถึงทุกวันนี้ผมเริ่มเสียดายที่บิวเขาแล้วอ่ะ คือจริงๆคือโล่เขาดีนะ แต่ว่าแบบมันมีหลายๆปัญหาที่ทำให้แบบตัวของเขาเนี่ยแบบไม่ค่อยดีแล้วก็ไม่อยู่ใน meta ด้วย จริงๆเรื่อง meta ไม่สำคัญกับผมหรอก แต่แบบแต่ว่าข้อเสียของเขาก็คือแบบเป็นตัวที่แบบว่าต้องใช้ ulti อยู่เรื่อยๆ แล้วก็หิว energy cooldown skill ธาตุก็พอสมควร มันจะแย่งทำปฏิกิริยาธาตุกับตัว ดี พี เอส ที่เรากำลังใช้อยู่อะเออสมมติว่าแบบเราเล่นฮูเถาเงี้ยเออตัวโทมะเนี่ยก็จะแย่งระเหยฮูเถาซึ่งเป็นอะไรที่แย่มากหรือแบบอย่างกับโยอิมิยะเนี่ยที่แบบดูจะดีก็ก็อาจจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ การโจมตีปกติของพี่แกเขาเท่มาก character design ก็ดีเสียดายจริงๆ แต่ทั้งหมดที่ผมพูดมานั้นช่างมันไปก่อน เพราะวันนี้เราจะเอาโทมะมาเล่นสนุกกัน ไป แต่ก่อนที่ผมจะเอาโทมะไปบิวเล่นสนุกเนี่ย ผมขอลองทำให้โล่ของเขาหนาที่สุดเท่าที่จะทำได้ก่อน ก็สำหรับใครที่ไม่มีโทมะ ซี หก แล้วก็พรสวรรค์ตามนี้เนี่ย ก็มาลองดูคลิปนี้ดูกันว่าโล่ของโทมะจะดีแค่ไหนในพรสวรรค์ระดับนี้กลุ่มดาวระดับนี้ โดยที่ผมจะยืม artifact ของจงหลีมาก่อน คร่าวๆประมาณนี้เลือดอยู่ที่ สามหมื่นแปดพัน ใช้ Black Tassel
火に気をつけろ。
อ๋อ skill E รับได้เกือบหมดนะ โอเคมาดูกันดีกว่าว่าโล่โทมะของเราในตอนนี้จะสามารถที่จะเอาชีวิตรอดจากไอ้สี่ตัวนี้ได้ไหม
炎の盾、俺が守るよ。やめろって。
โอ้ยโอ้ยขอ stack โล่ก่อนโอ้ยอุ้ยเหมือนจะไม่ไหวนะเหมือนจะไม่ไหวนะโอ้ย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 ชิบหายแล้วชิบหายแล้วโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่ท่านี้ท่านี้จงหลีก็ไม่ไหวไอ้จ้าโอ้ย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 ใจเย็นขอเวลานอกขอเวลานอกโอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่าหมุนอย่าหมุนอย่าหมุนเฮ้ยเฮ้ยดีลุกกูแตกไม่ต้องห่วงนะครับเบเน็ตกับดีลุกนี่เพื่อมาเอา energy ให้โทมัสเฉยไม่มีผลอะไรกับโล่ของโทมัสเลยโอเคขออีกรอบขอ stack โล่ก่อนนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอ้ยเนี่ยถ้า stack โล่เรื่อยๆนี่โล่โทมัสนี่มันอยู่ได้เนี่ยอยู่ได้นะอยู่ได้นะเฮ้ยอยู่ได้นะเนี่ยอยู่ได้เนี่ยโอ้เชี่ยแตกแล้วโอ้ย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 อันนี้ก็ไม่ไหวอันนี้ก็ไม่ไหวโอ้ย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 ใจเย็นเย็นโอ้ยหยุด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 ไกลแล้วไกลแล้วโอ้ยโอ้ยพอแล้วโอเคแผนของเราคือ stack โล่โทมัสให้เต็มก่อนแล้วดูนี่จะสามารถรับ missile ทั้งหมดได้ไหม
火に気をつけろ。俺が守るよ。
炎の盾。
เอาเราพลาดอะไรกันนะ moment แบบเนี้ยตีเลยตีเลย อืม อืม เอาหายก่อน
それ。
วะวะวะอะโอเคเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่รอบที่สี่หรือรอบที่ห้าแล้วเนี่ย
それ、五時の炎。
มาเลยมาเลย
ほい、やっ。火に気をつけろ。
ยิงมาปับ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 เฮ้ยรับได้เยอะนะรับได้เยอะอยู่นะเนี่ยเนี่ยเนี่ยโอเคอยู่โอ้ไม่ใช่นั่นแหละฮะโลกของโทมะมันก็ดีนะแต่ว่าก็อย่างที่บอกไปมันมีปัญหาเรื่องของการหิว energy แล้วก็ cooldown ที่นานมันแย่งปฏิกิริยาธาตุของ ดี พี เอส ของเราอะ
ここ最近使いすぎ
เฮ้ยพูดมาทำไมอิจิโกะและมันก็ได้เวลา
ไปล้างแค้นพวกมันแล้ว
Welcome to hell bitch พร้อมโดนกระทืบยังเอาเลยนะโอเคจะไป
運命の虚栄。
捕まえた。どの目が出るかしら。
天道万象。
運命には逆らいません。
火に気をつけろ。
อืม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 เอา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 หมื่นสองจัดไปโทมะจัดไปลูกพ่อเอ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 อยังยังยัง
岩山八九。
かかれ。終わりね。
โป้งอ้าวตายเพราะเออหลานเฉยเลยเอาเอาคาสินี่แล้ว <coughs>
モラクス、すべての。
บอกเลยอัสตาฮารอบนี้กูไม่กลัวมึงหรอกกูมีโล่สองตัว
どの目が出るかしら。
水中玄関、これが運命です。
หมื่นห้าอืมหมื่นเจ็ดหมื่นสามแปดพันเออเออเออบอกเลยยืนแท้งแหละโล่ไม่แตกหรอกเนี่ยโล่โคตรแข็งโล่แตกอะไรไม่มีโอ้ยเฮียชิบหายเอาไหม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 
かかれ。その場しのぎじゃダメね。
โอ้พระเจ้า ไอ้เหี้ยไม่นะไม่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 มันเกิดอะไรขึ้นทำไมโล่บางเงี้ยชิวอยู่ได้รอดเก่งทำดีเก่งมากถูกต้องทำถูกต้องแล้วโอ้อายาโอ้โหโอ้โหโอ้โห
運命よ、ここにいでよ。
เตรียมพร้อมไปเออเจ็ดพันเออเอ้ยไป let's go อืมอืมอืมโล่ไฟเว้ยโทมาโล่ไฟโทมาโล่ไฟเออแต่เลือดหมื่นเจ็ดนี่หว่าลืมโอ้ยแต่ได้อยู่นะกันไฟดีเลยดูดิดูดิเห็นปะโคตรแจ๋วอ่ะขนาดเลือดหมื่นเจ็ดเนี่ยพูดอะไรเนี่ยฟื้นขึ้นมาเหอะหลานมาช่วยแบกหน่อยปากเหม็นจังขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาจะมุดเป็นตัวตุ่นทำไมอ้าวสวัสดีปาโลมา
終わりね。
これが運命です。
อู้เจ็ดพันอืมแปดพันเออนี่สามพันโคตรแรงอันติอะไรเนี่ยแรงกว่าไรเดียนอีก
おい、そこまでやるか。
ตายดิตายเอ้ย ไหนใครบอกอาจารย์หายากโอ้โหยากตรงไหนโคตรจะง่าย อะไรเนี่ยว้าว ว้าว ว้าวโอ้ยโคตรเก่งอ่ะ
みんながそばにいてくれる。
เอ้าหมื่นสามเอ้าสองหมื่นหมื่นหกแปดพันอืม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 ห้าพัน อืมหมื่นหนึ่งอืม อืม สี่พัน อะไรเนี่ย อืม แพงสองพันเจ็ดโอ้ยจะแข็งตายอยู่แล้ว โอ้ยเชี่ย
甘い。
運命には逆らいません。
โป้งสองหมื่น ก็จบลงแล้วนะครับสำหรับคลิปในวันนี้นะครับหวังว่าพวกคุณ
守る責務を果たせなかった。